จักระของนารูโตะพุ่งผ่านรอบตัวอย่างบ้าคลั่ง ฮาคุกล่าวว่าจักระมักจะมองไม่เห็น แต่ก็ยังมองเห็นได้ชัดเจน นารูโตะยังโกรธกับความตายของซาสึเกะทำให้ผนึกที่กักเก็บจักระของจิ้งจอกอสูรเก้าหางอ่อนแอลง นารูโตะมีพลังมหาศาลรักษาบาดแผลเองและโจมตี ฮาคุยังโหดเหี้ยมหักล้างการโจมตีจากเข็มโดยคลื่นจักระบริสุทธิ์ ฮาคุพยายามหนีจากวงกลม แต่นารูโตะเห็นเขาและคว้าแขนด้วยความเร็วของเก้าหาง ในขณะเดียวกันการต่อสู้ระหว่างซาบุสะและคาคาชิก็ดำเนินต่อไป คาคาชิรู้สึกโล่งใจเมื่อสัมผัสได้ว่าผนึกที่กักขังเก้าหางนั้นอ่อนกำลังลง มันปล่อยจักระของจิ้งจอกออกมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เขาตัดสินใจยุติการต่อสู้ ซาบุสะสงสัยว่าคาคาชิจะทำอย่างไรเมื่อไม่พบเขาท่ามกลางหมอก คำตอบเดียวของคาคาชิคือดึงม้วนคัมภีร์ออกมา นารูโตะคว้าแขนของฮาคุปล่อยหมัดอันทรงพลังส่งเขาทะลุกระจกบานหนึ่งทำลายพวกมันทั้งหมดพร้อมกัน นารูโตะพุ่งเข้าใส่ฮาคุอีกครั้งพร้อมที่จะโจมตีอย่างรุนแรงอีกครั้งในขณะนั้นเองหน้ากากของฮาคุก็หลุดออกเผยเห็นใบหน้าของเด็กชายที่นารูโตะพบในป่าสิ่งนี้ทำให้นารูโตะหยุดการโจมตีชั่วคราวฮาคุขอให้นารูโตะฆ่าเขาเนื่องจากเขาไม่มีประโยชน์สำหรับซาบุสะอีกต่อไปเรียกตัวเองว่าไม่มีอะไรมากไปกว่าเครื่องมือที่แตกหักฮาคุอธิบายอดีตของตัวเองให้ฟังว่าเขาเกิดในหมู่บ้านเล็กๆและพ่อแม่รักเขามากอย่างไรก็ตามในช่วงเวลานั้นใครก็ตามที่มีเคเคอิเกนไคซึ่งเป็นลักษณะทางสายเลือดที่น่าเกรงขามเมื่อฮาคุยังเป็นเด็กชายตัวเล็กๆเขาค้นพบพลังที่สืบทอดมาจากแม่น่าเสียดายที่พ่อไม่เห็นเหตุการณ์นี้และฆ่าเธอด้วยความอับอายเช่นเดียวกับที่พ่อของฮาคุกำลังจะฆ่าเขาฮาคุก็เปิดใช้งานขีดจำกัดทางสายเลือดโดยไม่รู้ตัวทำให้พ่อเสียชีวิตลง หลังจากวันนั้นไม่นานซาบุสะก็พบฮาคุจึงพาเขาเข้าไปและฝึกฝนทักษะนินจาขั้นสูงสุดให้ในที่สุดคาคาชิก็ใช้ม้วนคัมภีร์ที่เขาดึงออกมาก่อนหน้านี้เพื่อใช้คาถาอัญเชิญดินเคี่ยวล่าสังหารพาแผ่นดินแม้ว่าคาคาชิจะมองไม่เห็นหรือได้ยินซาบุสะแต่เขาก็จะได้กลิ่นแทนด้วยสุนัขติดตามเหล่านี้ ก่อนหน้านี้คาคาชิปล่อยให้ตัวเองถูกดาบของซาบุสะเฉือนจนเลือดอาบตอนนี้เขาใช้ดาบเล่มเดียวกันแล้วทำให้แกะรอยซาบุสะได้ง่ายขึ้นจากนั้นคาคาชิก็แนะนำคาถาดั้งเดิมเพียงหนึ่งเดียวของเขานั่นคือตัดสายฟ้าแล้วตอนนี้ก็จบลง